ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานกับ Ambassador 2026 รถซีดานระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปโฉมใหม่ทั้งคัน พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์โดดเด่นและสมรรถนะที่น่าประทับใจที่สุดในกลุ่มรถระดับเดียวกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Ambassador 2026 กันก่อนเลยครับ รถรุ่นนี้มาในรูปลักษณ์ที่ทั้งหรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นสายตัวถังดูทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายของความคลาสสิกไว้ได้อย่างลงตัว กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่มาพร้อมโลโก้ Ambassador แบบใหม่สะดุดตาทุกครั้งที่มองระบบไฟหน้า LED Matrix ทรงเพรียวบางเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกันไฟท้ายแบบ LED ที่มีลวดลายเฉพาะและไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับให้ความรู้สึกพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่เข้ากันอย่างลงตัวกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ เส้นสายตัวถังที่คมชัดและดูไดนามิก ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถยนต์รุ่นใหม่อย่างเต็มตัว มาดูกันต่อในเรื่องของสมรรถนะและการขับขี่ Ambassador 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 240 แรงม้าแรงบิด 370 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าหรือเลือกออปชั่นขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่ที่มั่นใจในทุกสภาพถนน อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 7.2 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วและทันใจพอสมควรสำหรับรถซีดานในกลุ่มนี้ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ให้ความนุ่มนวลและความนิ่งเวลาขับขี่ในทางตรง และยังตอบสนองได้ดีในทางโค้งเสริมด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพแบบอัจฉริยะ ช่วยให้รถเกาะถนนได้มั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่ Eco Comfort Sport และ Individual ที่สามารถปรับจูนได้ตามสไตล์ของผู้ขับขี่ เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Ambassador 2026 เปิดประตูมาก็สัมผัสได้ถึงความพรีเมียม วัสดุที่ใช้ภายในล้วนเป็นวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้แบบนัปป้าพวงมาลัยหุ้มหนังเย็บมือเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวด ระบบไฟ ambient light ปรับสีได้ 64 เฉดเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารให้หรูหราน่าใช้งาน แผงแดชบอร์ดแบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon ให้เสียงที่คมชัดและกระหึ่มรอบทิศทาง นอกจากนี้ยังมีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะควบคุมด้วยเสียงที่รองรับคำสั่งทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ช่วยให้การใช้งานง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เบาะหลังของรถก็ไม่แพ้กันครับ มีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายพร้อมช่องแอร์แยก และที่ชาร์จ USB-C ทุกตำแหน่งเบาะสามารถพับแยกแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ความจุพื้นที่เก็บของท้ายรถอยู่ที่ประมาณ 550 ลิตร เหลือเฟือสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านระบบความปลอดภัย Ambassador 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control พร้อมระบบหยุดออกตัวอัตโนมัติ เหมาะกับการขับขี่ในเมืองอย่างยิ่ง ราคาจำหน่ายของ Ambassador 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.49 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจขึ้นไปถึง 1.89 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์และระบบความปลอดภัยครบถ้วน โดยราคานี้อาจมีการปรับขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับนโยบายการตลาดของผู้จัดจำหน่ายในแต่ละพื้นที่ โดยรวมแล้ว Ambassador 2026 ถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานรถยนต์ที่หลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยสมรรถนะที่น่าประทับใจและความสบายภายในห้องโดยสารระดับพรีเมียม ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ไม่ซ้ำใคร และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Ambassador 2026 อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม MA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถยนต์รุ่นถัดไปครับ